มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลังมีโมเมนต์น่ารักจนแฟนคลับฟินนะคะ ระหว่างนักร้องเสียงดี ชิน และนักแสดงหนุ่มเมฆจิรกิตติ์ ทำเอาหลายคนจิ้นหนักค่ะลุ้นสถานะของทั้งคู่อย่างมาก ล่าสุดนะคะซิน Singular เปิดใจผ่านสื่อดังว่าทั้งคู่รู้จักกันมานานกว่า 10 ปีแล้ว พร้อมทั้งเผยสถานะยืนยันว่าเป็นแค่เพียงพี่น้องเท่านั้น ที่เห็นไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ชอบคล้ายกันค่ะ ตอนนี้ตนเองไม่อยากมีความรักเพราะว่ารู้สึกว่าเวลามีแฟนแล้ว มีแต่เรื่องปวดหัว อยู่คนเดียวแล้วก็รู้สึกสบายใจมากกว่า ไม่ได้ต้องการไขว่คว้าว่าต้องมีความรักค่ะ ลุ้นขึ้นหรือเปล่า เปิดสถานะที่แท้จริงของซินและเมฆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ